โอเคก็กลับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มินิเมดTVRO ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีลงทอยนะครับวันนี้เราก็ ต้องมาอยู่ที่นี่ก่อนเมืองเมืองเมืองนากาก่อนเนาะ เมืองนากาแล้วก็เดินขึ้นมาขวาครับ นะ พอเราเดินขึ้นมาขวาใช่ไหม ก็จะเจอกับไอไอซันต้าเนี่ยซันต้าซันต้าซันต้าเนี่ยนะเออคุยกับมันนะครับคุยกับมัน แล้วก็เลือกว่าไปนะเลือก เลือกเลือกว่าไป <laughs> โอเค ห้าพันกับ สอง สองหมื่นต่างกันเยอะอ่าจริงจริงจริงต่างกันเยอะครับ โอเค โอเคเราก็จะมาอยู่ล่างสุดเนาะล่างสุดฝั่งซ้ายเราต้องการไปบนสุดเนาะบนสุด บนสุด ฝั่งซ้ายเนี่ย ครับเริ่มครับไปครับบนสุดครับบนสุด ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขึ้นไปเรื่อยๆบนบนตรงนี้แหละคุณก็จะเจอ warp เนาะก็เข้าไป warp เลย นี่ครับเข้า warp ครับวิธีไปทอยนะครับแล้วก็ลงทอยนะครับ โอเคพอเรามาถึงนี้นะครับโอเคเราจะไปบนบนขวานะครับบนขวา ไปตามผมเลยนะครับไปตามผมเลยครับนี่ครับเพื่อนๆครับไปตามผมเลยครับ โอเคครับไปตามผมเลยนะครับนะครับไปตามผมครับ ไปตามผมไม่ได้ก็เดินเอาครับ <laughs> แต่ผมไม่ได้ก็ก็วิ่งเอานะครับเพื่อนๆนะโอเคตอนนี้เราติดใช่ไหม ที่ไปก่อนนี่ติดจังเยอะจังวะติด โอเคเราต้องขึ้นบันไดก่อนนี่หว่าเออ ลืมเลย ยากอยู่นะเนี่ย ขึ้นบันไดนี้ปะ บันไดนี้เนี่ยเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บันไดนี้ นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่เราเข้าไปทางนี้นะครับเข้าไปทางนี้นะเข้าไปตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะ ดูมันเข้าไม่ได้นะครับถ้าคนไม่มีวิ่งนะ ถ้าคนไม่วิ่งนะ ขึ้นมาครับเดินขึ้นมาข้างบนครับ ขึ้นมาข้างบนครับเดินขึ้นมาข้างบนอ่าอ่าจะเจอ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ นะ ถ้าคุยครั้งแรกคุณคุณต้องเลือกดีๆนะแต่ว่าถ้าใครที่เคยเข้าแล้วก็กด enter ไปเรื่อยๆนะครับ ครับเข้าสู่ทอยนะครับ ก็จะสร้างดันแล้วแล้วก็กดเข้าคุยกับปั๊บแดงๆนะ เข้าไปแล้ว ก็วิธีที่จะแบบ ให้มันไวที่สุดเนาะในการที่ เอ็น พี ซี ไม่ต้องคุยกับเราเยอะเนาะก็ ให้เลือกข้อสามนะเลือกข้อสามเนาะ เข้าใจสถานการณ์แล้วแล้วเริ่มกันเลยดีกว่า มันจะคุยกับเราแค่นิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆถ้าคุยเยอะก็ก็รอไปครับ <laughs> โอเค ปึ๊บ นี้เป็นจะเป็นแบบวิธีลงทอยฉบับกิโยตินนะกิโยตินเท่านั้นนะ อาชีพอื่นก็ไม่ไม่รู้อะ โอเคอันนี้เราแปลงร่างแล้วเนาะก็ทีนี้ก็หา หา monster ตีจนกว่าจะขึ้นตัวหนังสือสี สีเหลืองๆอ่าตัวหนังสือสีเหลืองๆนะ ฆ่ามอนไปเรื่อยๆครับ ไม่ยากครับ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่ง่ายเท่าไหร่มั้ง ไม่ยากไม่ยาก เรื่อยๆครับ ตี ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด นี่คือฉบับกิโยตินนะ ฉบับอื่นผมไม่รู้ครับนะ เออเออ ปาไป เก้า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 เป็นไงล่ะ damage สุดสุดจัดไม่ใช่ <laughs> ตายแล้ว นี่ติดคอตเอ็มด้วยนะเอาเรื่อง ไป ลุยมันข้าวมันให้หมด การ์ดไม่ drop เลยเพื่อนไม่ drop นานแล้วนะเพื่อน โอเคแล้วก็หา monster ไปเรื่อยๆครับจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งขวานะหาไปเรื่อยๆการไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็เกิดตัวหนังสือก็ก็เกิด โอเคครับ ขอลากก่อนขอลากก่อน ลากก่อน อ่าไอพวกเด็กเกรียนเข้ามา ไอพวกเด็กเกรียนเข้ามาเข้ามากันให้หมดไอพวกเด็กเกรียน ตายเอา <laughs> เอาเคลียร์มาก่อนโอเค ปุ๊บ เงียบกริบว่ะเฮ้ยตัวหนังสือสีสีเหลืองเงียบอ่า แล้วก็จะบอกว่าอืมทุกคนหายไปไหนกันหมดพวกเจ้ากล้าดียังไงกล้าหายตัวไประหว่างทำงานโอเค ถ้าเราไม่แปลงร่างเป็นคุกกี้นะทหารยามจะเกิดเพราะฉะนั้นต้องต้องแปลงร่างนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ก็ต้องแปลงร่างก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเขียวๆตัวนี้เนาะ ก็จะให้เราคุยกับกล่อง แปลงร่างเป็นกล่องนั่นเองนะอืมแปลงร่างเป็นกล่อง ละเอียดไหมละเอียดพอยัง ก็เดินมา ฝั่งขวานี่เนาะก็ว้าไปครับ ก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมครับตอนนี้นะ เลือกข้อที่สามเหมือนเดิมครับ นี้ฉบับกิโยตินเนาะถ้าเป็นอาชีพอื่นต้องคุยกับกล่องนะ เพื่อจะเดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อให้ เพื่อไม่ให้ทหารยามเกิดนั่นเองเนาะ กิโยตินฉบับกิโยตินครับไม่ต้องครับมุดครับ ตัวแรกก็จะอยู่ฝั่งซ้ายบนนี้นะครับฝั่งซ้ายบนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม ฝั่งซ้ายอ่ะคุยครับ จบครับกิโยนะ โอเคตัวที่สองก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขวาตรงนี้โอเคคุยครับจบ เดินครับ เดินมาล่างนะครับล่าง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 ตรงนี้มันจะไม่มีแผนที่นะครับ โอเคตรงนี้ก็จะมีสองตัวนะครับ นี่นะ นี้กับตัวนี้นะ จะคุยกับทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วก็เดินออกมาซ้ายครับนี่คือจบนะ ก็เหมือนเดิมครับสองตัวคุยเหมือนเดิมปุ๊บ ปุ๊บ ฐานยามจะเกิดนะครับแล้วก็พยายามรีบเดินออกมานะ เพื่อแบบไม่เราจะได้ไม่คลิกโดนมันโอเคคุยตัวนี้ครับ แล้วก็เดินขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเจออีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็เดินขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็จะเจอตัวนี้ครับ ครับอันนี้ตัวที่เก้านะครับโอเคมันบอกว่าเหลืออีกสองตัวอันนี้คุยอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะเหลืออีกหนึ่งตัว ตัวสุดท้ายก็อยู่ตรงนี้นะครับมันจะเกิดตรงนี้เนาะปกติมันไม่มีหรอกแต่ว่าถ้าเราคุยกับตัวที่แปดแล้วตัวนี้มันจะเกิดนะไอตัวตัวที่เก้าดิตัวที่สิบมันจะเกิดมาแล้วก็คุยไปครับปุ๊บ จบครับ ถ้ามอนถ้ามอนถ้าเราคุยกับ เอ็น พี ซี ครบทุกตัวมอนมอนในดันนี้จะจะตายหมดนะครับ ในในในตรงนี้นะตายหมดโอเคเราก็เดินเข้าวับมาครับ จบครับ ฉบับกิโยตินง่ายนิดเดียวไม่ยาก โอเคทีนี้เราก็จะขึ้นไปวับบนนะครับวับบน วับบน ทีนี้เราก็รอรอกายร่างกลายเป็นคนนะครับตอนนี้เรายังแปลงร่างเป็น กล่อง เป็นกล่องอยู่กล่อง กล่องดึกดื๋ยนะ ดึกดื๋ย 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 ดึกดื๋ยโอเค โอเคเรารอแปลงร่างเป็นคนเนาะ เพื่อเราจะได้คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนาะ ซันต้าตัวนี้ ตานิโอตัวนี้มันใส่ใส่ชุดเหมือนกันนะแต่ว่าเวลาเราไปหา monster ตานิโอเราไปตีตัวนี้เนาะ แต่เราต้องรอก่อนรอเป็นคนก่อน เงียบนะ โอเคพอเป็นพอกลับร่างกลายเป็นคนแล้วเราก็คุยกับซันต้าตัวนี้นะ ตัวล่างนะ แล้วก็ คุยเลือกคำว่าแก้มัดเชือกนะครับ ทีนี้วาร์ปซ้ายก็จะเปิดนะครับ วาร์ปตรงนี้นะต้องรอ ต้องรอสักนิดนึงนะเพราะว่า เอ็น พี ซี มันมันคุยกันอยู่สองตัวนี้มันคุยกันอยู่ เดี๋ยวเรามารอฝั่งซ้ายเลยก็ได้ครับ ซันต้าตัวนี้ก็จะ เป็นธาตุแสงเนาะ ใครที่ใส่คิมสันแสงอยู่ก็ ควรเคลือบพิษไปตีมันนั่นเอง เคลือบพิษครับ ก็คือเตรียมเตรียมเตรียม skill ไว้ไว้รอปั่นบอสด้วยก็ได้นะ จะได้ไม่เสียเวลาครับ เคลือบพิษเลย คือเอ่ออันตานิโอเราจะตีเข้าทีละหนึ่งเท่านั้นนะ เลือดมีเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตีเข้าทีละหนึ่งแน่นอนตีจนกว่ามันจะตายมันจะมีหลอดเลือดขึ้นอยู่ ต้องรอครับ รอไป รอไปเรื่อยๆ รอไปเถอะ รอครับ รอรอ นี่คือการรอครับ ซิทอัพรอแล้วกัน <laughs> เราจะได้ร่างกายแข็งแรงนะโอเค พอมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะผ่านฝูงมอนนะ ฝูงมอนนะ โอเค ในฉบับกิโยตินครับ เราไม่ต้องเดินครับ เรา backslide ไปอย่างเดียว โอเคซันต้าเราก็หาซันต้าครับแถวๆนี้แหละ เราต้องหา หาให้เจอครับ หาไม่เจอเราก็ต้องหา <laughs> อ่ะ ต้าเธอ เธออยู่ไหนซันต้า ต้าไม่อยู่ซันต้าไปไหน ต้าน่าจะอยู่ซ้ายนี่ ซ้ายนี่นะ อ่าเจอแล้วนี่ไง ตัวนี้ครับอัตานิโอตัวนี้ครับ โอเคไป จบ ขึ้นตัวหนังสือเหลืองๆนี้แล้วก็เป็นการ เคลียร์ เคลียร์นะ เคลียร์ ทีนี้ก็เราเราก็จะไปห้องบอสกันนะ กลับทางเดิมครับ ตายกี่อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนนะ <laughs> เข้า warp ครับ ก็จะออก warp ขวาเนาะเพราะตอนแรก warp มันไม่เปิด เพราะว่าเราต้องไปตีอัตานิโอ ปึ๊บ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 โอเค เราก็ต้องเดินเข้ามาใกล้ๆกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ เพื่อมันจะได้แบบ เปิดบอสให้เรานะ เพื่อให้เราเคลียร์นั่นเอง โอเคฉบับกิโยตินก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วเราก็เตรียมของนะครับ ใส่เสื้อ Evil Do It เนาะ Evil Do It ก็มัฟก็ใส่เป็น Devouring นะ เพื่อจะได้ลด damage จาก โอเคเราก็เตรียม buff ไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยว บอสจะเกิดแล้ว คือฉบับกิโยตินต้องถอยหลังติดติดกำแพงนะ อาชีพอื่นก็แล้วแต่ แต่ความคล่องตัวของแต่ละคนเนาะ เตรียม buff นิดนึงนะ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ท่านต้องทำฮิตห้าร้อยยี่สิบห้านะ ในการที่จะปั่นให้โดนบอส ขั้นต่ำคือห้าร้อยยี่สิบห้า ต่ำกว่านั้นก็จะลำบากแล้ว โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วก็เตรียมตัวครับ ถอยหลังมาครับ เพื่อค่อยๆค่อยๆถอยนะ เพื่อให้บอสมันตามเราสองตัวนั่นเอง เก็บป้ายพิษนะครับ แล้วก็กดย้ายนะครับ แล้วก็ปั่นครับ ปั่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบครับ เรื่อย บอสมันจะมีแค่ มันจะมีสอง skill สาม skill นะ ประมาณ ว่าแบบมันมีโซแดง มีเอ่อ Stone Curse เนาะ แล้วก็มี เอ่อสะท้อน damage ใช่ไหม สะท้อน damage สะท้อน damage มันจะเป็นตัวทองนะ ยาแอดไอไม่ใช่ดิ ป้ายพิษหมดแล้วก็ป้ายพิษมันใหม่ damage เราจะหายไปครับนะ เราเราเราจะรู้ตัวเองว่า damage เราจะหายไปประมาณไหน ปั่นไปเรื่อยๆครับ อันนี้ skill แรกที่มันจะทำทำเราก็คือดูด เอส พี หมดหลอดนั่นเอง โอเค ทำสู้นิดนึงครับ ต่อไปก็จะเป็น Max Pain นะครับ อ่า เราเราต้องรอประมาณ กี่วิสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดวิ ประมาณสิบวิมั้ง แล้วเราก็ปั่นต่อครับ ปั่นต่อ ต่อไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้มันจะข้างนะครับ ตัวตัวมันจะข้าง มันจะตีเราเจ็บมาก ปั่นไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ เป็นการจบทอยที่งดงาม สวยงาม ไม่เปลืองเลือดเปลืองเนื้อ แค่แค่หนึ่งขวดไง ง่ายใช่ไหมล่ะครับ โอเค นี่คือการจบทอยแล้วเรียบร้อย ได้ เอ็ม ซี นะครับ เป็นของขวัญตอบแทนจากที่การฆ่าบอสได้ แต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะได้นะครับ มันจะสุ่มเนาะ ได้ นี้เราก็จะเดินมาข้างล่างนะครับ พอปั่นบอสเสร็จแล้วใช่ไหมจบบอสเรียบร้อย เราก็เดินมาข้างล่างนะครับ เพื่อไปเปิดกล่องสมบัตินั่นเอง บัตรนี่ครับมีทั้งหมด แปด กล่องเนาะ ก็จะสุ่มมีทั้ง เอ็ม ซี เอ มีทั้ง คายฮาร์ดฮาร์ดไมล์แล้วก็ ตะเกียงเนาะ จะสุ่มแล้วก็มีดาบล่มด้วยนะ ดาบล่มสุ่มดาบล่มด้วยนะ โอเคครับ วันนี้เราได้แหวนหนึ่งวงกับ โอ ซี เอ แล้วก็ เอ็ม ซี ก็ไม่ถือว่าเกลือ โอเค เกลือนะ <laughs> ก็ ไม่เกลือ แยสคนเดียวนะ <laughs> มันเป็นบัฟ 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 บัฟฟรีหรือเปล่า ไม่ใช่ ว่าไม่เกลือเนาะ ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็ขอตัวลาไปก่อน